เฮ้ยโยทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยทุกคนนะ ก็โอเคทุกคนนะ ซึ่งวันนี้ทุกคนผมได้เจออะไรที่มันเจ๋งที่สุดทุกคนใน Google มาทุกคนนะ โอเคทุกคนนะเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรเจ๋งๆมากทุกคนนะ โอเคให้เราพิมพ์คำว่า Minecraft ลงไปทุกคนนี่เห็นปะ โอเคแล้วก็จะเห็นไอคอน Minecraft ตรงนี้ทุกคนนะ ให้เรากดเข้าไปเลยทุกคนนะ โอเคทุกคนเห็นไหมทุกคน มันก็จะมีมือตีโผล่ออกมาทุกคนนะ แล้วก็สามารถอยากขุดมันได้ทุกคนเห็นไหม นี่ทุกคนคือแบบมันเจ๋งมากทุกคนดูดิเห็นไหม คือมันเจ๋งมากทุกคน โอ้โห มันก็จะมี บางส่วนทุกคนนะ ที่มันไม่สามารถที่จะขุดได้ทุกคนนะ แต่รวมๆทุกคนมันก็ค่อนข้างที่จะเจ๋งเลยทุกคนนะนี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นไบโอมซากุระนะที่ผมขุดเจอ นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชั้นหนังสือใช่ปะ <laughs> ชั้นหนังสือทุกคน โอเคนะโอ้โห ก็ประมาณนี้ทุกคนนะ โอ้โหคือแบบสุดยอดมากทุกคนคือมันเจ๋งมากทุกคนนะ ก็ทุกคนสามารถที่จะไปลองทำได้ทุกคนนะ เห็นไหมโอ้โหคือแบบ สุดยอดอะทุกคนคือแบบ คือมันเลิศอะ <laughs> คือมันเลิศมากทุกคนดูดิเห็นปะ คือแบบ จึ้งไม่ไหว เห็นปะ อันนี้ก็จะเป็นชั้น bedrock นะ อันนี้ก็จะเป็น bedrock โอ้โห กดไป ก็จะ bedrock นะ อันนี้ก็จะเป็นแร่อุ้ยเป็นแร่แบบมีแร่เพชรด้วยนะมีแร่ทองมีแร่ emerald นะ อันนี้ก็จะเป็น เป็น Nether นะ โอ้โห โอเคนะ เราก็เจอ Nether แล้วก็เจอ อะไรเนี่ย เดี๋ยวลองกดไปเรื่อยแล้วกัน เฮ้ย อันนี้ก็จะเป็น เฮ้ย อันนี้เจอ The End เฮ้ย อันนี้ก็จะเป็น The End ทุกคนนะ เฮ้ย คือสุดยอดมาก โอเค โอเค ขุดไปแล้วก็ให้เจอกับอะไร เจอกับ Nether ทุกคน เฮ้ย เจอ Nether อีกแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย ก็โอเคทุกคน ก็สามารถที่จะไปลองเล่นได้ทุกคนนะ ก็แค่พิมพ์คำว่า Minecraft แล้วก็ จะเจอเลยทุกคนนะ โอ้โห โอเค เวลาเลิกเล่นก็ อุ๊ย อะไรเนี่ย โอ้โห creeper เฮ้ย มันระเบิดหน้าจอเลยทุกคน โอ้โห ก็ไปลองเล่นกันได้ทุกคนนะ แต่ไม่รู้ว่าวันที่ผมลงคลิปเนี่ย มันยังมีอยู่หรือเปล่าทุกคนนะ ก็ไม่แน่ใจทุกคนนะ ก็โอเคทุกคน บ๊ายบายทุกคน เย้ระเบิดเลย โอเค บ๊ายบาย